ขายไปได้เจ็ดแสนห้าเนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมช่างเต้ยฟาสริมคลองเรสซิ่ง อี พี สามครับ มาดู แท็กยักษ์บ้าง โคตรใหญ่เลย เป็นแท็กของอะไรครับ
ของเกษตรพัฒนาครับ
เกษตร
ครับ ปั๊มยี่สิบสอง
ขึ้นด้วยสตาร์สองพัน โอ้ไอตัวนี้นี่บรรจุได้กี่ก้อนครับนี่
สองร้อยครับ
สองร้อย
ครับ
อู้ อย่างโหด แบกได้เลย นี่นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของอะไรครับนี่
เครื่องมิตซูครับ
มิตซู
ครับ ร้อยเก้าห้า บวกบวกก็สองร้อยกว่าแรงสองร้อยห้าแรงสองร้อยสิบแรง
โอ้
ครับ
คือคือเป็นตะแลงใช่
ครับ นี่แหละตัวหาเงินนะ
ตัวนี้เห็นไหม
แม่น
อันนี้รถหนาแกเองนะครับ ใช้งานเองเลย
ตรงรางดีครับเตรียมไหม
ไป ไปอัดที่ไหนมาครับนี่เป็นรอยดินดินอย่างนี้ล่าสุด
ตำบลตำบลเกิ้งครับ
ตำบลเกื้อง
ตำบลเกิ้งตำบลลาด เพิ่งมาจอดได้สามวัน สี่วัน
เพิ่งเพิ่งมาจอดนะครับนี่
มีคนสอบก็ขายคือเขา
ถ้าคนชอบสนใจนี่เปิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดแสนห้า
พวกนี้มันต้องขึ้นรถ ที่เหลือรถเกียวเลยบ่นี่
แมนครับ ตอนนี้ตรงนี้ถ้าเหลือแบบนั้นครับ
ต้องมีเทรลเลอร์ด้วยนะครับ
อันนี้ลากว่าเลย
ก็ระบบก็เหมือนกับคันเล็กเลยใช่ไหมครับ
ครับ ระบบเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะ ไม่ได้ใส่ปั๊มครับครับใส่เพาขับ
โอ้ใช้เพลาขับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดันฟางขึ้นเป็นเป็นรุ่นแรก ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เป็นรุ่นแรกนะครับนะแกว่าจะจะจะทำใหม่
ครับขึ้นข้อไหม
ขึ้นข้อใหม่นะครับ วันหนึ่งนี่น้ำมันหมด หลายบ่
พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
พันสองพันสาม ประมาณพันห้าเดี๋ยวนี้น้ำมันมันแพงครับ
ประมาณพันห้า โอ้กะสิได้หลายก้อนอยู่ตัว
ครับมื้อนึงก็ วิ่งดีๆก็ได้ประมาณเจ็ดแปดร้อยก้อนครับ
โอ้ วันหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยก้อนสบายเลยนะครับ
มันบิวเฮ็ดให้มันได้วันละพันกว่ามันสิได้เป้าหมายบ่ซั่นล่ะ
จะดันจะดันใส่พันแน่นอน
แม่นครับจะดันได้มื้อละพันกว่าพันห้าพันหก
โอ้ คือเฟี้ยงอาจเป็นตะไหลเถอะ
ครับ
อัดนาปังนาปีได้หมดเลยไหมครับ แต่พวกนี้ก็ลุยลุยน้ำสบาย
แม่นครับบรรทุกสบายหายห่วง บรรทุกสบายคือแต่ว่าผิดในการเคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้ายยากมันต้องมีเทรลเลอร์
อ๋อคนเนี่ยมันต้อง มีเทเลอร์นำ
ครับ
คนเลี้ยงเฟี้ยงนี่จะคนครับนี่ใหญ่ปานนี้
สามครับ
สามคน
ครับ
คนขับผู้หนึ่งเป็นสี่
ครับผู้หนึ่ง ส่วนมากก็สามคนล่ะเขาสิเลี้ยงมันเลี้ยงทีละข้างได้มันบ่เลี้ยงครับตัวนี้
ก็ข้างแล้วก็บนแล้วก็ตัววีมาครับ
ครับ แม่นครับ
อืม อย่างใหญ่เลยนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็น ตัวจริงๆเลยนี่ อันนี้เป็นโกดังอีกที่หนึ่งนะครับ ขอขอท้ายรถรถเทรลเลอร์ได้บ่
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมพามาดูเทรลเลอร์ รถ เข็นแกนะครับนี่
ตัวลงตัวเดินนะครับผู้ใดอยากสั่งล้อแท็กเล็งตัวเดินกับซื้อล้อไปแล้วนะครับ
มีมีมีหมดเล่นบ่
ครับ
สนสนใจอะไรแบบไหนมีหมดตัวเดินก็มีนะครับนี่ สนใจเดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับติดต่อ กับน้าโดยตรงเลย
มันจะเชื่องไปอัดอ่ะ อัดมา
ตัวนั้นบ่
เนี่ยใกล้ๆนี่ละ
เนี่ยโอ้
เนี่ย
เดก้านะครับคันนี้ อย่างสวย นี่ฟางล่าสุดไปอัดมานะครับ คือขาวดีแท้ หน้าปัง
ยังครับ
เป็นเขายังครับนี่
เจ้าเขาเจ้าครับ
เขาเจ้าธรรมดา โอ้
ผมว่าต้องมาจอดได้มือสองมือนี่แหละครับ
บล็อกก็บล็อกบล็อกใหญ่ใช่ไหมบล็อกใหญ่
บอกว่าใหญ่กว่าคู่ตาครับ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำคู่ตา
ซ้ำซ้ำแมสซี่บ่
บ่บ่ว่าซ้ำแม็กซี่ครับมันเด็ก
มันมันสีหน่อยกว่าตีจักหน่อย
ครับ ผมฟังมันครับ
โอ้ ใส่ปิงว่ามีขี้ดินจักหน่อยเลยตัวนี้
เอาไปง้อเจ้าของ
ก็อะไรก็มี เยอะอยู่นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ